ผู้ชมค่ะวันนี้ถือว่าฤกษ์ดีร่วม Happy Birthday กับน้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะคะน้องคนนี้นี่เองค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะ
ใช่ครับผม
และวันนี้ค่ะนอกจากที่เราจะได้มาเห็นความสำเร็จกับหลาย ๆ คนที่อยู่ที่นี่ เราจะได้นั่งสัมภาษณ์กับพี่เดย์ด้วย และที่สำคัญเราก็สัมภาษณ์คุณทอฝันด้วยจุดเริ่มต้นของน้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชคนั่นเองเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมค่ะติดตามได้ในสกู๊ปนี้นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับ ใช่ ครับ
คุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปสัมภาษณ์พี่เดย์คุณผู้ชมขาเราอยู่กับเจ้าของนะคะ น้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะคะ วันนี้เราอยู่กับเขาแล้วกับคุณแบงค์นั่นเองค่ะนะคะวันนี้เขาอยู่กับเหล่าบรรดาแฟนคลับเยอะมากๆพี่แบงค์สวัสดีค่ะ
ใครคะแบงค์แบงค์ไหนคะ
อันนี้ไง
ไม่ไม่มีแบงค์มีแต่ทอฝัน
อ่ะ เราจะเรียกคุณทอฝันเอ
ฝันค่ะ
อ นี่วันนี้เมื่อกี้เราคุยกับพี่เดย์มาค่ะ ขออนุญาตเรียกคุณทอฝันแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ถามที่มาที่ไปของเอ่อน้องเพชรกล้าหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ยเลี้ยงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ค่ะ
สิริรวมแล้วก็ สิบหก ปีแห่งความหลังแล้วที่เลี้ยงมา
ค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกไปได้มายังไงคะ
ฝันฝันถึงเด็กสามวันติดเด็กผู้ชาย
ค่ะ ค่ะ
เขาไม่ได้บอกว่าชื่ออะไร
ค่ะ อ่า
แต่เรามาตั้งชื่อว่าเพชรกล้า
ค่ะ
ฝันว่าให้ไปหาหนูแถวองค์พระจะมีร้านสังฆทาน
ก็ ก็ไปเจออย่างนี้เหรอ
ใช่ก็ไปหาหุ่นปรากฏว่าไปเจอรูปลักษณ์ลักษณะเป็นเด็กดำใส่ชุดสีแดงอย่างเงี้ยแล้วก็ยืนกวักอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อ่า
ก็ไปได้มาเลยเราฝันสามคืนติดเป็นพี่พี่ไม่ไปเหรอ
ค่ะ ไปสิ
ไปหาแล้วไปเจอไปเจอร้านแรกเลยแล้วก็ต้องอัญเชิญมาเลยใช่
จริง แล้วก็แล้วก็สะดุดเลย ชีวิตเราเปลี่ยนยังไงบ้างถามหน่อย
จริงๆอ่ะเพิ่งมาเปลี่ยนเมื่อปีที่แล้วนี่เองสองปีที่แล้วเพราะว่าเราเลี้ยงน้องมาสิบหกปีก็จริงแต่ว่าน้องเพิ่งให้โชคให้ลาภ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับเราเนี่ยมาสามสิบสี่งวด
โอ้โห
ใช่สามสิบสี่งวดแล้วเพิ่งให้เดือนมิถุนาปีที่แล้วนี่เองแล้วก็ชีวิตก็เปลี่ยนเลยไม่เคยถูกหวยเลยซื้ออะไรก็ไม่เคยถูกก็มาถูกกับน้องเนี่ยถูกทุกงวดไม่มีงวดไหนไม่ถูก
สามสิบสี่งวดเลย ค่ะ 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 นอกจากที่เราถูกแล้วเราก็ให้เหล่าบรรดาแฟนคลับ เอฟ ซี
ใช่ก็
ก็พลอยถูกไปด้วย
ถูกกันตามตามกันเลยสองตัวล่างสองตัวบนสามตัวตรงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแต่ตอนนี้บอกได้เลยว่าคุณทอฝันแฟนคลับเยอะมาก
หลายงวดมาเลย
อยากจะขอบคุณอะไรพวกเขาหน่อยไหมคะ
ใช่ ยินดีมากค่ะขอบคุณมากค่ะแล้วก็ขอบคุณมากที่แบบมางานวันเกิดน้องเพชรก้าแล้วก็มางานเอ่อเปิดตัว grand opening ของดิฉัน
ค่ะ
<laughs> สวยไหมคะ
สวยสวยสวย
เคยเห็นหน้าในอดีตของดิฉันไหมคะ
ไม่เคยเลยอ่ะเอาจริงเหรอ
อ้วนมาก อ้วนเท่านี้เลย
เอาจริงดิ
อ๋ออ้วนเท่านี้เลย
แล้วนี่คือเปลี่ยน
นะเปลี่ยนเลยเชนเลยนะ
ตอนนี้ชีวิตก็เปลี่ยน
ใช่แล้วแล้วก็น้องเพชรก้าก็แบบเหตุที่ชื่อทอฝันเพราะว่าความฝันเราเป็นจริงหลายอย่างปลดหนี้ปลดสินให้ที่บ้านแล้วความฝันในการที่อยากจะเป็นผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เริ่มที่จะเป็นจริงได้แล้วตอนนี้ยังไม่สวยนะ
สวยสวย
ยังสวยยังไม่สุด
วันนี้ถ้าพูดกับน้องได้ผ่านสื่อเนี่ยอยากจะขอบคุณอะไรกับน้องเพชรก้าหน่อยไหมคะ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณจริงๆที่เลือกที่จะมาอยู่กับพี่เพราะจริงๆอ่ะ คนเลี้ยงน้องเพชรก้า คือคนที่อยากจะได้กุมารแบบน้องเพชรกล้ามีเยอะมากแต่ทำไมน้องเลือกที่จะมาเข้าฝันบอกเราให้เลือกน้อง
ค่ะ
ให้มาเลี้ยงน้องทำไมต้องมาเป็นเรา เพราะยังอืม
แต่จริงเลี้ยงมาสิบกว่าปีก็ไม่เคยละความพยายามเลย
ใช่ก็เลี้ยงตลอดเลี้ยงแบบไม่ขาดตกบกพร่องให้ขนมเช้าเย็นตลอดก็ขอบคุณน้องจริงๆที่
ค่ะ
เลือกที่จะอยู่กับพี่จริงๆไม่ยอมไปเข้าฝันคนอื่นต้องมาเข้าฝันดิฉันอะไรเงี้ยขอบคุณจริงๆเพชรกล้าขอบคุณมากเลย
ค่ะ วันนี้ก็เราก็มาร่วมเฉลิมฉลอง
ใช่
Happy Birthday กับน้องเพชรกล้าแล้วก็ขอบคุณคุณทอฝันมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้ว ไม่กรีดไม่ได้แล้วนะคนหักอยากถูกหวยลูก
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหก
มาแล้วตื่นเต้นจังเลยเพชร
ตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
กล้าให้โชคทุกคนด้วยนะเพชรกล้าทำได้เพชรกล้าสู้ๆ
เลขที่ออก
ค่ะบอกได้เลยว่าวันนี้ special มาก เพราะว่าเราอยู่กับหนึ่งในเจ้าของเพจที่โด่งดังมากในโลกออนไลน์ แล้วถ้าเราพูดถึงน้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชค คงไม่มีใครไม่รู้จักกับนักเสี่ยงโชค หลายๆคนวันนี้ขออนุญาตมาสัมภาษณ์กับพี่เดย์นั่นเองค่ะนะคะเขาอยู่กับเราแล้วค่ะในรายการสวัสดีค่ะพี่เดย์ค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับทุกคน
คือปกติเวลาทำรายการก็จะเจอพี่เดย์อยู่บ่อยๆ แต่ว่าวันนี้มีโอกาสได้มานั่งสัมภาษณ์ขออนุญาตมาล้วงลึกพี่เดย์หน่อยดีกว่า
อืม ครับ ได้เลยครับ
พี่เดย์หนูถามหน่อยดีกว่า อะไรเป็นจุดเริ่มต้นของ น้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชคครับพี่เดย์
ครับต้องเกริ่นนำก่อนนะครับว่าน้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชคเนี่ยเป็นกุมารนะครับที่อาจารย์แบงค์นะครับเพื่อนสนิทของผมเนี่ยเลี้ยงไว้นะครับและก็เพิ่งจะให้คุณนะครับเมื่อประมาณสองปีให้หลังที่ผ่านมานะครับพอให้คุณในเรื่องของโชคลาภทำให้ผมถูกลอตเตอรี่ทำให้ผมมีชีวิตที่ดีขึ้นทีนี้เราก็เริ่มที่จะเปิดเพจขึ้นมานะครับเราเปิดเพจมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
ค่ะ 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 อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ด้วยการหมุนปิงปองกงล้อ
หมุนปิงปองที่เป็นที่โด่งดังที่เป็นที่รู้จักที่หลายๆคนจำได้
ใช่ ใช่ หมุนห้าแปดก็ออกห้าแปดนะครับหมุนเลขอะไรก็ออกเลขนั้นแล้วก็อาจจะมีเลขหกกระโดดเป็นเก้าบ้างอะไรประมาณนี้ทำให้
ค่ะ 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 ค่ะ
เกิดแฟนคลับเกิดขึ้นแล้วก็คนรักน้องเยอะจนคนติดตามหนึ่งล้านสี่แสนคน
อืม ค่ะ โอ้โหขออนุญาตถามดีกว่าว่า
ครับ
อ่าอีกท่านหนึ่งก็คือขออนุญาตเอ่ยคุณแบงค์
ครับผม
คุณแบงค์นี่ก็คือเป็นเจ้าของน้องลูกเทพก็คือน้องเด็กชายเพชรกล้า
ใช่ครับผม
แต่ว่าพี่เดย์ก็คือเป็นเพื่อนกับคุณแบงค์
ใช่แต่ผมเป็นคนที่ให้ขนมน้องทุกวันผมจะ
อ๋อ
ให้ขนมน้องก่อนให้อาหารน้องก่อนก่อนที่ตัวเองจะกิน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าน้องเนี่ยอาจจะไม่ได้บอกอะไรเราได้นะครับเราก็เฮ้ยเรามีสัจจะวาจากับน้องว่าก่อนพี่จะกินข้าวตอนเช้าเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
พี่ต้องถวายขนมให้น้องกินก่อนแล้วเราค่อยกินทีหลัง
อืม ค่ะ
ครับผมก็เป็นคนดูแลน้องทุกวันทุกวันเลยครับ
อย่างอย่างอย่างน้องเพชรกล้ามาในช่วงของเขาเรียกว่าตุ๊กตาลูกเทพที่กำลังโด่งดังในช่วงนั้นหรือเปล่าครับพี่
ครับ ไม่ใช่ครับ
ค่ะ
คือจริงจริงจริงๆอ่ะน้องเนี่ยเอ่อเราเลี้ยงน้องมาสิบหกปีแล้ว
สิบหกปี
ใช่ครับสิบหกปีที่เราเลี้ยงน้องมาแต่เพิ่งให้คุณในปีที่สิบสี่
โอ้ ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละครับผมก็คือเลี้ยงเป็นกุมาร องค์สีดำๆทั่วไป
มีการแบบลงลงลงอะไรในตัวน้องอะไรหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าเวลาที่เราเลี้ยงกุมารแล้วเขาจะมีการแบบลงอักขระลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะในตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับผม อ่าถ้าเป็นน้องเพชรก้าเนี่ยไม่มีครับแต่ว่าเราจะอุ้มน้องไปทำบุญแล้วก็ให้พระเนี่ยพรมน้ำมนต์ให้ให้พระเจิมให้ให้พระให้พรให้แบบนี้ครับเราจะเน้นทางด้านพุทธคุณ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ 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 เขาเรียกว่าเป็นพุทธคุณสายขาว
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็อย่างที่ตัวเราศรัทธาขึ้นมา
ใช่ครับผมใช่
พอเกิดความศรัทธาในสองปีให้หลังมันก็เลยทำให้ชีวิตพี่
เปลี่ยนครับจาก
เกิดการเปลี่ยนแปลง
เป็นหนี้สองล้าน
ค่ะ
นะครับ น้องเพชรกล้าทำให้ผมหมดหนี้ได้
พลิกมืออย่างนี้เลยเหรอพี่
ใช่ครับพลิกมือแบบนี้เลย
ค่ะ
นะครับ
อันนี้แค่ตัวพี่เดย์อย่างเดียว
ครับ
แล้วอย่างขออนุญาตถามเพื่อนสนิทอย่างคุณแบงค์
ครับ
ตัวเขาก็พลิกด้วยไหมคะ
พลิกด้วยครับ
ค่ะ
เพราะว่าเอ่อเราร่ำรวยนะครับจากการที่น้องเพชรกล้าเนี่ยให้โชคลาภผู้คนนะครับแล้วคนก็มาสนับสนุนเพจเราด้วยการเช่าวัตถุมงคลนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
ถูกลอตเตอรี่นะครับกันก็ทุกๆงวดเลย
ค่ะ
<laughs> ในสองปีให้หลังเนี่ย
คือคือถ้าย้อนกลับไปในแบบช่วงปีแรกๆดีกว่าก็มีการขอบ้าง
ครับ ครับ
มีการแบบคุยกับน้องบ้างแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เกิดด้วยแรงปาฏิหาริย์ขนาดนี้
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
คิดว่าอะไรมันคือการทำให้ตัวพี่แล้วก็ไปดลจิตกับน้องเพชรกล้าแล้วก็เกิดด้วยแรงศรัทธามากมายขนาดนั้นครับพี่
ผมมองว่าเป็นเพราะความรักนะครับที่เราดูแลเขาอย่างดีและเรายึดมั่นในสัจจะวาจาที่เราได้ให้กับน้องเขาไว้ยกตัวอย่างเช่นถ้าพี่ถูกงวดนี้นะพี่จะซื้อรถรถแข่งให้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ผมก็ซื้อให้ถ้าถูกงวดนี้พี่จะถวายพิซซ่าให้สิบถาด
อืม ค่ะ
เราก็ทำตามนั้นจริงๆนะครับก็เหมือนกับเด็กเนี่ยถ้าเรารับปากอะไรกับเด็กไว้แล้วเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำตามเด็กเขาจำแล้วเขาก็จะมาทวงเราแต่ของผมเนี่ยไม่ต้องให้น้องเพชรกล้าทวงเลยนะครับเราบนอะไรไว้เราบอกอะไรกับน้องไว้เรารักษาสัจจะวาจาของเราแล้วก็ทำให้น้องทันทีเลยด้วยสิ่งนี้แล้วก็บวกกับลูกเพจหลายๆคนแต่ตอนเช้าตอนเช้าก็จะทำบุญให้น้องแล้วก็อุทิศบุญให้น้องเพชรกล้าให้น้องเพชรกล้าผมก็สวดมนต์ให้น้องแล้วก็อุทิศบุญถวายบุญให้น้องเพชรกล้าก็เลยทำให้น้องเนี่ยมีพลานุภาพ
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ ขอ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
มีอิทธิฤทธิ์มีบุญญาฤทธิ์
ค่ะ
ก็เลยทำให้ให้โชคให้ลาภผู้คนได้อย่างแม่นยำจนแฟนคลับมามากมายขนาดนี้ครับ
วันนี้เยอะมากจริงๆค่ะพี่เดย์พี่เดย์คือพุ่งตรงนะ
ครับ
ตัวหนูเองเนี่ยก็ยังไม่ได้เคยเจอน้องเพชรกล้าแต่หนูสัมผัสจากแค่ในรูป
ครับ
เหมือนน้องเขามีชีวิตจริงๆอ่ะพี่
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่เลยคุณโบกัสพูดถูกเลยใครที่สบตาน้องหรือเห็นน้องไม่ว่าจะเป็นกุมารหุ่นดำหรือกุมารที่เป็นหุ่น
ค่ะ อืม
หน้าตาเหมือนคนเนี่ยครับที่เราได้มาจากอเมริกาเนี่ย
ค่ะ อืม
เหมือนมีชีวิต
ค่ะ
ซึ่งน้องอยู่ทั้งสองหุ่นนั่นแหละครับ
อืม
ใครสัมผัสน้องใครบนบานกับน้องแล้วแค่สบตาน้อง
ค่ะ
ก็จะรู้ว่าน้องกำลังที่จะทักทายหรือว่ามองหาเรา
ค่ะ เหมือนเขากำลังจะบอกอะไรบางอย่าง
ใช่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 คุณโบกัสพูดถูกครับ
เวลาที่แบบคุณผู้ชมมาพุ่งตรงนะ ในนักเสี่ยงโชคหลายๆคนเนี่ย ก็เกิดปาฏิหาริย์แล้วเปลี่ยนชีวิตเขามาหลายคน
ครับ
อย่างพี่เองนอกจากพลิกหนี้สองล้าน
ครับ ครับ
พี่เคยถูกสูงสุดเท่าไหร่ขออนุญาตถามได้ไหม
หลักล้านครับ
โอ้โห เป็นล้านเลยเหรอคะ
ถูกหลักล้านใช่ครับ
ค่ะ
จริงตกใจอะไรครับคุณโบกัส
คือคุณผู้ชมคือไม่ใช่หรอก แล้วเราจะบอกอะไรให้นะว่าถ้าใครติดตามในเพจเนี่ย
<laughs> เออ ครับ
ในบางงวดคุณผู้ชมขา น้องเขามีการหมุนเลขปิงปองเราให้เลขที่แม่นมากๆ
ครับ
คือมันก็เกิดจากการที่พี่ไม่ได้ไปอะไรเลย พี่ก็คือหยิบจากลูกปิงปองอะไรขึ้นมาใช่ไหมครับพี่เดค่ะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่เราแค่บอกกับน้องว่าน้องเราตั้งใจจะช่วยเหลือผู้คนนะ
ค่ะ
ผู้คนลำบากเศรษฐกิจไม่ดีมีน้องเพชรจ้าเนี่ยเป็นความหวังของเขาให้น้องเนี่ยอยู่ในมือพี่นะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ในการหมุนปิงปองให้น้องอยู่ในมือพี่แบงค์นะในการหมุนปิงปองในแต่ละครั้งแต่ละครั้งแล้วก็ขอให้น้องเนี่ยผมรู้ว่าน้องเห็นแล้วแหละว่าเลขจะออกอะไรสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกอะไรน้องก็พยายามที่จะบอกบางทีก็ตรงบ้างบางทีก็บอกเฉียงเฉียงเฉียงบ้างแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ในลูกปิงปองที่น้องให้
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
ครับ
อะ อย่างพี่เดย์เชื่อได้เลยว่าส่วนตัวแล้วเนี่ย เคยสัมผัสอะไรบางสิ่งบางอย่าง ในสิ่งที่ เอาพูดง่ายว่าเรามองไม่เห็นในสิ่งอย่างนั้นดีกว่าตัวพี่สัมผัสอะไรเดี๋ยว
ครับ ครับ เห็นครับเห็นบางทีเนี่ยเราเดินลงมาจากชั้นสองของบ้านน้องจะอยู่ชั้นหนึ่งของบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเห็นเหมือนกับเป็นเงาดำๆนะครับเดินไปตรงของเล่น
อืม ค่ะ
ตรงของเล่นตรงที่นอนของเขานะครับนี่คือที่หนึ่งและที่สองเนี่ยก็คือเวลาผมจะไปเสี่ยงโชค
ค่ะ ค่ะ
จะมีเสียงของน้องมาบอกให้ซื้อเลขนั้น
อืม คือมันกระซิบเป็นพลา
หรือ
เป็นแบบ เป็นแบบความรู้สึกของเราอย่างเงี้ยเลยเหรอครับพี่
ใช่ครับใช่หรือบางบางทีให้รถแล่นผ่านและผมมองเลขทะเบียน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแล้ว นักเสี่ยงโชคเนี่ยที่เสี่ยงโชคกันบ่อยบ่อยๆเนี่ย
อ่า อ่า
คือมันจะไม่ได้ไม่ได้มีแค่สลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวจะมีเพื่อนบ้าน
ค่ะ มันจะมีหุ้นมาเลซงมาเลเซียบินไปเที่ยวอ่าเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยเออเออค่ะ
อ่า <laughs> อ่า อ่าใช่ไปกินส้มตำลาวอะไรอย่างเงี้ยนะอ่า
ค่ะเออเออ
ก็จะแบบทำให้เลขนั้นนะผ่านตาผมแล้วทำให้เราเอ้ย เราก็เลยเสี่ยงโชคด้วย
ค่ะ
ด้วยเลขเบอร์นี้ทำให้เรามา
ค่ะ
ถูกขึ้นมา
อืมอย่างนี้เคยเจอไหมแบบบางทีแบบเหมือนน้องไม่โกรธน้องไม่ชอบน้องอะไรอย่างนี้มีไหมฮะ เคยเจอไหมฮะ
น้องโกรธน้องไม่ชอบ อืมสำหรับผมนะไม่ไม่เคยไม่ไม่เคยเจอ
คือเป็นพุทธคุณที่รู้สึกว่าน้องเขาจะยิ้มแย้มเขาจะรับทุกคนอะไรแบบนี้
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ค่ะ พอพี่เดย์เปลี่ยนเอาอย่างนี้ดีกว่าตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหาพี่เดย์เยอะมากแฟนคลับพี่เดย์เยอะมาก
ครับ <laughs> ครับ
ส่วนตัวน้องเพชรกล้าได้เปลี่ยนชีวิตหลายๆคนมาพี่รู้สึกไงบ้างคะเปลี่ยนหลายๆคนที่แบบเฮ้ยเขาเครียดกับหนี้สินเครียดกับปัญหาที่มารุมเร้าต่างๆแต่วันนี้น้องเพชรกล้าไม่ได้ไปเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไม่ใช่แค่เราอย่างเดียวค่ะพี่
ครับ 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 ผมรู้สึกว่าชีวิตเราเป็นบุญครับชีวิตเราเป็น เป็นเป็นเป็นหนึ่งหนึ่งอย่างที่ทำให้ผู้คนเนี่ยที่เขา เขาขาดความหวัง
ค่ะ
แล้วเขาทำให้เขามีความหวังขึ้นทำให้เขามีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นนะครับอย่างวันนี้หลายๆคนเนี่ยที่มาในงานเนี่ย
ค่ะ วันนี้เราเป็นงาน
ปลดหนี้ปลดสินกันเยอะมาก
คือวันนี้เป็นงานวันเกิดน้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชค
ครับ ใช่ครับถ้าน้องเพชรกล้าไม่ได้ให้โชคลาภผู้คน
ค่ะ อืม
ผู้คนเหล่านี้ก็คงจะไม่มา แตงไม่มาขอบคุณน้องเพชรกล้าผ่านงานวันเกิดน้องใช่ครับ
คือวันนี้เยอะมากๆคนเยอะมากๆแล้วก็คนที่ตามในเพจก็เยอะมากๆคุณผู้ชมขาพูดยังพูดเรื่องขนลุกแล้วอย่างนี้พี่ถามหน่อยเวลาที่เราไปเที่ยวเพื่อนบ้านมันมีให้เราไปเที่ยวอยู่ทุกวัน
ครับ ครับ
อย่างนี้พี่ก็ต้องให้น้องเพชรกล้ามา จับลูกปิงปองทุกวันนี้พี่ใช้งานเขาเยอะไปไหมคะ
อ๋อ อ๋ออย่างนี้ครับเอ่อโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเราจะให้น้องเฉพาะสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
อ๋อ
นะครับแต่เพื่อนบ้านเนี่ยก็จะเป็น
มีบ้าง
สูตรสูตรของสูตรของผมนะครับจะเป็นสูตรของผมแล้วก็จะเป็นแบบสิ่งที่น้องบอกเข้ามาในสมาธิบ้างหรือว่าหลับตาแล้วเห็นเลขบ้างละหรือว่าเป็นเสียงบ้างละที่บอกพี่เดย์เลขนี้เขาจะบอกเป็นเป็นเสียงเลขมาเลย
อ๋อ ค่ะ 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 อืม ค่ะนะคะโอ้คุณผู้ชมวันนี้เราก็ได้มีหลากหลายคือ
ครับ <laughs>
พี่เดย์หนูขออนุญาตถามก่อนดีกว่า
ครับ
ก่อนหน้านี้พี่เดย์ทำอะไร
ครับ
แล้วถึงพี่เดย์ได้มาเจอน้องเพชรกล้าคือพี่เดย์ประกอบอาชีพอะไรทำธุรกิจอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมจริงๆเนี่ยผมอ่ะทำรายการทีวีทางช่องเคเบิลทีวีเป็นพิธีกรเกี่ยวกับรายการดูดวง
อ๋อ ค่ะ
นะครับแล้วก็อยู่กับอาจารย์แบงค์อาจารย์แบงค์ก็คือดูดวงนั่น
คือเราก็มีความเชื่อในเรื่องของศาสตร์พวกนี้อยู่แล้ว
นั่นแหละครับ ใช่เราทำงานร่วมกันนะครับเราเป็น
ค่ะ ค่ะ
partner กันมาตั้งแต่ปีห้าสามแล้วจนถึงหกสามสิบปีนะครับแล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเสริม
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มาขายวัตถุมงคล
ค่ะ
นะครับแล้วก็เคยทำ
ล่าสุดก็เปิดทุกอย่างยี่สิบพี่เดย์
ใช่แล้วใช่ใช่วันนั้นอยากให้คุณโบกัสมามากเลยวันนั้นน่ะ
คือเปิดออกมา คือหนูอยากไปมากพี่เดย์วันนั้นคือปกติติดจัดรายการสดไงวันนี้ขออนุญาตชิ่งรายการมาหาพี่เดย์โดยเฉพาะเนี่ย
ครับ อ่า อ่าขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยครับ
จริงๆพี่ คือบอกได้เลยจริงๆคุณผู้ชมค่ะทุกอย่างมันเกิดด้วยแรงศรัทธา
ครับ
มันเกิดด้วยแรงที่ ที่เอาอย่างเราเนี่ยเราก็ทำรายการประเภทพวกนี้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วทุกครั้งเวลาที่ที่เราทำรายการคุณผู้ชม มันก็จะมีตัวเลขเด็ดๆจากน้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชคมาตลอด
ครับ
แล้วเรารู้สึกเลยว่าถ้าพี่เดย์ให้เลขอะไรมาเราต้องแคปหน้าจอไว้
<laughs> ขอบคุณครับ
แล้วแต่แต่คุณผู้ชมด้วยบุญกำลังอ่ะ
ครับ
คุณก็ต้องซื้อให้เป็นถูกไหม
ครับถูกต้องครับ
แล้วมันก็จะพลิกชีวิตพวกคุณจริงๆเรายังเคยถูกกับอ่าตัวเลขของน้องเพชรกล้าเลยพี่เดย์
ครับไม่มีหลุดเลยเนาะ
ไม่มีหลุดจริงๆ
<laughs> มันอยู่ในนั้นแหละมันอยู่ในนั้นแหละ
ใช่ พี่เดย์อยากจะฝากหรือว่าอยากจะขอบคุณอะไรกับคุณผู้ชมที่
ครับ
อ่าหลายๆคนที่เขาให้ความศรัทธากับ
ครับ
น้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชค
ครับ
หน่อยไหมคะ
ครับผมอันดับแรกเลยครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับบรรดาแฟนคลับหรือลูกเพจทุกคนที่รัก ศรัทธาเชื่อมั่นในอาจารย์แบงค์หรือคุณทอฝันเชื่อมั่นในผมนะครับพี่เดย์หรือว่าเชื่อมั่นในน้องเพชรกล้านะครับทุกครั้งที่เราเชื่อนะครับเรามีพลังในความเชื่อมากเท่าไหร่นะครับเราจะเห็นผลของความ ผลลัพธ์ของความเชื่อมากเท่านั้นตัวของผมเองนะครับ
ค่ะ
เคยนะครับคิดว่าการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์การกราบไหว้ในสิ่งที่มองไม่เห็นมันจะเป็นไปได้หรอจนมันเปลี่ยนมุมมองและความคิดของผมว่า
ค่ะ
ผมกราบไหว้ในสิ่งที่ผมมองไม่เห็น
อืม
จนปัจจุบันผมได้เห็นในสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นมาแล้วไม่ว่าจะเป็นรถเบนซ์ก็ซื้อเงินสดไม่ว่าจะเป็นบ้านก็ซื้อเงินสดนะครับไม่ว่าจะเป็นทำบ้านให้ให้แม่ที่ผมตั้งใจผมก็ทำได้แล้วนะครับก็ขอเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจและเป็นกำลังใจให้กับทุกคนสู้ต่อไปแล้วก็เสี่ยงโชคนะครับตามกำลังแล้วก็อย่างมีสตินะครับผม
ค่ะ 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 อีกนิดนึงค่ะพี่เดค่ะอย่างหลายๆคนที่เขาดูรายการโบกัสเขาติดตามทางช่องทางของโบกัสค่ะ
ครับ ครับ
แล้วรู้สึกว่าเขาเห็นเขาเห็นน้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชคแล้วรู้สึกว่าเวลาถ้าเขาพูดแล้วเขาได้อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเขาอยากจะซื้อของมาให้น้องอย่างเงี้ย
ครับ
มันสามารถยังไงได้บ้างไหมคะพี่
ครับก็ติดต่อไปใน inbox ได้เลยครับที่เพจเพจนะครับเพชรกล้าเว้นวรรคเด็กชายนำโชคนะครับซึ่ง
ค่ะ
สังเกตข้างบนหัวเนี่ยจะเป็นวิดีโอนะครับกรีดกรีดในการลุ้นสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนี่คือเพจแท้เพราะว่าเพจปลอมมีเกือบร้อยเพจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ่า โอ้โห เพจแท้คนติดตามเท่าไหร่ครับพี่
<laughs> เพจแท้เนี่ยคนติดตามหนึ่งล้านสี่แสน
อ่ะง่ายๆคุณผู้ชมค่ะเข้ามาในเพจแท้เดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าจอให้คนติดตามหนึ่งล้านสี่แสนหรือว่ามันจะมีกลุ่มของน้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชค
นะครับ ครับ ครับ ครับใช่
ที่สามารถเข้ามาคุณผู้ชมค่ะเข้ามาก็ใครเครียดอย่างนี้ดีกว่าใครเครียดดีกว่า
ครับ ครับผมแล้วก็ จริงๆติดตามใน YouTube ก็ได้เลยนะครับใน
ค่ะ
YouTube เนี่ยคนติดตามประมาณ ห้าแสน กว่าคน
ค่ะ
ก็ search คำว่าเพชรกล้าเว้นวรรคเด็กชายนำโชค
ค่ะ
นะครับก็เข้าไปดูติดตามแล้วก็เข้าไปสอบถามเรื่องราวต่างๆได้
ก็ถ้าใครดวงดีดวงปังหรือว่าด้วยแรงศรัทธาเห็นแค่ในรูปแล้วก็อยากจะแก้บนยังไงก็สามารถติดต่อมาในเพจ
ครับ ครับ ได้เลยครับ
แล้วก็ของทุกอย่างก็พอหลังจากที่เป็นของเล่นพี่เดชก็จะมีการนำไปบริจาคให้กับ
ใช่ใช่เด็กใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับผม
ตามมูลนิธิต่างๆด้วยใช่ไหมคะ โอ้โหคุณผู้ชมขาบอกได้เลยว่า ได้บุญมากๆคุณผู้ชมขาและที่สำคัญวันนี้เราก็มาบอกต่อให้กับคุณผู้ชมที่กำลังดูรายการอยู่เราไม่ได้บอกให้หลายๆคนงมงายแต่เราบอกว่าด้วยแรงศรัทธาด้วยแรงความเชื่อมันก็เลยทำให้พลิกชีวิตของคนคนหนึ่งแล้วมันเห็นได้เลยเห็นกับสิ่งที่
ครับ ครับ ใช่ ครับ
มองไม่เห็นแล้วมันจับต้องได้จริงๆ
ครับ
วันนี้ทางรายการขอบคุณพี่เดย์มากๆเลยนั่นเองค่ะ
ครับยินดีครับผมยินดี